โอ้ ไฮ่นาสองไฮ่เนี่ยยังบ่ทันดำ จั่งใดจั่งขึ้นมาดำเทิงเหล่า ดำเทิงเหล่ามีคู่แท้ใครเด้ จั่งใดจะเอาคูมันเฮาเป็นคู่แท้ มันก็เน่าตัวพุ้น มันหลกทันบ่บุนี่ หนึ่งไฮ่ สองไฮ่ สามไฮ่ มันก็พี่น้อง ปูด <laughs> ย่างคูมันเด้เนี่ย ปูด หลกแคปเปิล เดี๋ยวนี้ฝนยังรินอยู่นี่ คันมื้ออื่น มื้อฮือจั่งมานั่น ได้ตะลำ เป็นหัวอยู่เด้พุ้น บ่ใส่ปุ๋ยจักเทื่อพุ้น แต่ว่าฉีดฮอร์โมน สี่ปุก 3,000 เอามาซั่วหมดลองเบิ่งเนี่ย โอ้ย แน่นอนขนาด หัวมัน เบิ่งเด้อ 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 ฮ่า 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 พุ้นน่ะ แต่ว่าง้อรถสิมาเอาได้จั่งใดซั่นล่ะ ทางขาด ตกแฮงคักขนาดหว่างเที่ยง พุ้น หัวมัน ขนาดหลกบ่ทันไกลเด้เนี่ย จักเหง้าล่ะ ความยาว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 เหง้า ความยาว สามคลอง สามคลองเด้เนี่ย ก็ว่าสิหลกไปหัดต้นของมีต้นนั่นน่ะ คนมาเฮ็ดนาไว้ใกล้ มันเลยเน่า มา ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง สิได้หลกมันตัว เสียงฟ้าฮ้องมาจากพุ้น ทางชุมแพแล้ว ตึมมาลืมตึมต่ำ มาลืมตึมต่ำแล้ว จบข่าว